มาตรฐานทางจริยธรรมตามประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือน โดยกระทรวงพาณิชย์ ตอนคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน
ผมขอให้คุณช่วยเลือกบริษัทรับจัดงานแสดงสินค้าของภรรยาผมนะ ถือว่าช่วยๆกัน
ดิฉันต้องทำตามระเบียบจัดซื้อจัดจ้างค่ะหัวหน้า
คุณก็ทำยังไงก็ได้ให้บริษัทภรรยาผมเข้างานได้
ขออนุญาตนะคะ ถ้าทำแบบนั้นมันจะเป็นการเข้าข่ายผลประโยชน์ทับซ้อน อาจถูกร้องเรียนได้นะคะหัวหน้า ข้าราชการต้องคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน